สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆคน ทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ และเพื่อนใหม่ที่จะติดตามมาอีกมากมายหลายคน ก็ได้กลับมาพบกับช่องสัตว์เลี้ยงแสนรักกันอีกครั้งนะครับผม และในวันนี้ช่องสัตว์เลี้ยงแสนรักก็จะได้ทำคลิปดีๆ ที่มีสาระและประโยชน์ มาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ ในความคิดนะครับ น่าจะมีประโยชน์อยู่บ้าง และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาในการดูคลิปของแต่ละคน เรามาดูคลิปสั้นๆกันก่อนเลยครับผม ว่าจะมีความน่ารักกันขนาดไหน ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบก็ช่วยกดไลค์ถ้าใช่ก็ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับผม แต่ที่แน่ๆ อย่าลืมกดติดตามกันก็แล้วกันนะครับ นี่เป็นคลิปแรกของการสอนตัดต่อวิดีโอนะครับ ที่อธิบายไม่ถูกหรือไม่เข้าใจตรงไหน อธิบายช้า หรือเร็วเกินไป ข้ามตรงจุดไหนไป ไม่เข้าใจตรงไหน สามารถคอมเมนต์มาทางด้านล่างได้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับ งั้นเรามาลงมือทำกันได้เลยครับ แต่ตัวนี้ผมทำใน ระบบของ Android นะครับผม ถ้าของ iPhone หรือ iOS ไม่น่าจะต่างกันมาก เพราะเป็น app KineMaster เหมือนกัน เมื่อเราเปิด app KineMaster ขึ้นมาแล้ว เราก็ ทำโปรเจกต์ใหม่ของเรา เพิ่มโปรเจกต์ไปเลยครับ หลังจากนั้นก็เลือกอัตราส่วนหน้าจอก็คือ 16:9 โอเค เมื่อได้แล้วต่อไปเราก็เป็นการเข้าไปว่าเราจะเอาคลิปตรงไหนที่จะมาทำนะครับ ก็เลือกตามใจชอบของเพื่อนๆนะครับ เมื่อได้แล้ว เราก็ เลื่อนมาตรงจุดเริ่มต้น หลังจากนั้นเราก็จะไปหาเอฟเฟกต์ ที่ใช้ทำนะครับ โดยที่เราไปที่ Layer นะครับ เสร็จแล้วก็ Effect เสร็จแล้วก็ คีบนูน หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่มีตัวนี้นะครับ เราต้องไปโหลดมาก่อนนะครับผมก็ไปที่ การรับเพิ่มเติม เสร็จแล้วเราก็ไป เมนูบิดเบี้ยว แล้วก็ไปที่คีบนูนนะครับผม แล้วเราก็ทำการ ดาวน์โหลดนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเลือกกันนะครับ โดยที่เราจะไปเลือกตัวแรกนะครับผม อ่านว่าอะไรไม่รู้เหมือนกันครับ BULGE ใครเก่งภาษาอังกฤษช่วยบอกหน่อยครับ โอเค เมื่อเลือกเราได้แล้ว เอฟเฟกต์ก็ปรากฏ ตรงหน้าจอของเราแล้วนะครับผม เราก็เลือกข้าง เครื่องหมายถูก ข้างบนมุมขวานะครับ โอเค ตอนนี้เอฟเฟกต์เรามาแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะมาทำการ ขยับเอฟเฟกต์ของเราให้มันเล็กลงนะครับ ก็เอาให้พอดีกับรูปนะครับ ว่าเราต้องการจะให้ ขยายหรือ ตรงส่วนไหน หลังจากนั้นถ้าคลิปเรายาวเราสั้น เราสามารถปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ เลื่อนมันออกมา ตัวนี้ผมจะใช้แค่ 10 วินาทีก็พอนะครับ เป็นการทดลองให้ดูเฉยๆครับ โอเค หลังจากเราได้หน้าตาประมาณนี้แล้ว หลังจากนั้นเราก็ไปเลือกเอฟเฟกต์ของเราเหมือนเดิมให้ปรากฏแถบสีเหลืองขึ้นมา หลังจากนั้นตรงนี้คือหัวใจสำคัญเลยนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่า ตรง ทางด้านซ้ายมือของเราจะมีรูปไอคอนที่คล้ายๆกุญแจอยู่ ให้เราเลือกเข้าไปเลยนะครับ โอเค เมื่อเราเลือกได้แล้ว ทีนี้เราก็ต้องมาจัดตำแหน่งก่อนว่าเราจะให้เอฟเฟกต์ของเราเริ่มต้นณจุดไหน โดยที่ผมจะให้มัน อยู่ข้างบนหัวของปีโป้ก่อน เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆขยับ เฟรมของมันออกมานะครับ ค่อยๆเลื่อนไปนะครับ เลื่อนไปเลื่อนมาได้นะครับ ก็กะเอาความเหมาะสมนะครับ ครับผม เมื่อได้แล้วเราก็มาขยับ ตัวเอฟเฟกต์ของเรา แล้วเราก็ค่อยๆขยายมันออก หรือว่าเพื่อนๆจะขยาย ออกขยายเข้าก็แล้วแต่นะครับผม นี่ก็จินตนาการของใครของมันเลยนะครับผม เมื่อได้เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ขยับต่อไปอีก เสร็จแล้วเราก็มาปรับแต่ง เริ่มแล้วครับผม หัวปีโป้ที่น่ารักของเรา ตัวโต ครับ หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆแต่งไปนะครับผม อยากจะให้เป็นรูปลักษณ์แบบไหน ก็แล้วแต่ความ พอใจของเพื่อนๆนะครับ จะเล็กจะน้อย จะใหญ่จะโตยังไง อารมณ์ศิลป์นะครับผมงานนี้ จะจมูกโด่งก็ได้นะครับ <laughs> เอาปีโป้เป็น หมาหน้าย่นดีกว่าครับ
เราสามารถขยายเอฟเฟกต์ของเราออกได้นะครับ ขยายเข้าได้ขยายออกได้ เราจะไปทำภาพประกอบอาหารก็ได้นะครับผมครับ บางครั้งมันก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ทำได้หลายๆอย่างหลายๆภาพ จินตนาการคือส่วนสำคัญนะครับ ว่าปีโป้เป็นตัวอะไรเนี่ย
ตัวนี้ผมทำจากมือถืออย่างเดียวเลยนะครับผมไม่ได้ต่อเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ เอาละครับผม แค่เป็นการ test ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าทำกันไม่ยากนะครับ หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดเครื่องหมายถูก ตรงมุมบนด้านขวาของจอเหมือนเดิมนะครับ ครับผมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการ render หรือว่าเล่น แอปของเรานะครับดูว่า จะใช้ได้ไหม มาแล้วครับโอ้ปีโป้น่ารักจังเลย โอเค ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆมีบางจุดเราอยากจะเปลี่ยน เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ก็ไปที่ เอฟเฟกต์ของเราเสร็จแล้วก็เลือกที่กุญแจแล้วเราก็ไปเลื่อนตรงจุดแดงเลยนะครับว่าเราจะไปเปลี่ยนตรงไหนนะครับผม จะเอาขึ้นเอาลงได้หมดนะครับตรงนี้ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เมื่อเสร็จแล้ว เราก็สามารถ Export ได้เลยครับ และนี่ก็คือผลงานที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เข้ามาติชมว่าชอบหรือไม่ชอบหรือคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันมาได้นะครับ สำหรับการสอนตัดต่อคลิปก็อย่างที่ได้เกริ่นนำไปแล้วนะครับ ว่าเป็นครั้งแรกที่ผมได้สอนการตัดต่อคลิป ก็อาจจะมีบางจุดที่อธิบายช้าไวยังไงเพื่อนก็คอมเมนต์กันมาได้ หรือไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์มาถามได้เหมือนกันนะครับ ผมยินดีตอบให้นะครับ และท้ายที่สุดนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่คอยให้กำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ช่องสัตว์เลี้ยงแสนรักช่องน้อยๆ ช่องนี้นะครับ ให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ในคลิปนี้ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ และผมก็จะกลับไปบ้านเพื่อนทุกๆคนนะครับผม ช้าหน่อยแต่ไปแน่นอนครับผม ขอบคุณมากๆครับ